เจนนี่ลิลลี่จัดงานวันเกิดให้แม่เกตุพร้อมเซอร์ไพรส์ของขวัญชุดใหม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงลูกทุ่งสาวสายพันธุ์ใหม่ ที่เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆในขณะนี้สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ที่ต้องดูแลนักร้อง และทีมงานในค่ายกว่า ยี่สิบ คน ด้วยวัยเพียง ยี่สิบหก ปี ต้องบอกเลยว่าสาวเจนนี่เป็นคนที่เริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรเลย และประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักด้วยเพลงเดียว อย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวก่อนหน้านี้ทางด้านสาวลิลลี่ได้ออกมาโชว์โฉนดที่ดินใบแรกพร้อมข้อความ หนูทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน ปิดบ้านและรับโฉนดที่ดินมาให้แม่ได้แล้ว ภูมิใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ น้องขอบคุณแม่นะที่เลี้ยงดูลูกอบรมสั่งสอนมา ดูแลน้องมาโดยตลอด และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support สนับสนุน สนับสนุนผลงานมาโดยตลอด ที่สำคัญขาดไม่ได้คือพี่สาวคนเก่งของหนู ขอบคุณพี่เจนที่เป็นแบบอย่างให้น้อง สอนทุกอย่าง สอนการทำงาน เก็บเงิน การวางแผนชีวิต สอนทุกอย่างจนทำให้น้องมีวันนี้ แฮชแท็ก บ้านหลังแรกพร้อมโฉนดที่ดินของหนู ล่าสุดก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เมื่อทางสาวเจนนี่และสาวลิลลี่ ได้จัดงานวันเกิดให้กับแม่เกตุ โดยงานนี้เธอได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ด้วยพวงมาลัยแบงค์ สร้อยคอทอง น้ำหอม กระเป๋า และจัดงานวันเกิดขึ้นเล็กๆภายในครอบครัว ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นมากทีเดียวเลยค่ะ